คนร้ายยังให้การบอกว่าก่อเหตุแบบนี้มาในพื้นที่จังหวัดชลบุรีหลายสิบครั้งทั้งพื้นที่ภาคเหนือภาคกลางด้วย พอไปตรวจสอบดูก็พบว่าทั้งสองคนเนี่ยมีหมายจับทั้งของสภ.แม่ปิงสภ.เมืองลพบุรีสภ.แสนสุขสภ.บางนาสภ.ศรีราชา แล้วก็อีกหลายสถานีตำรวจเลยค่ะ
ไป
ที่สภ.ศรีราชามีกล้องวงจรปิดที่สามารถจับภาพผู้ต้องหาทั้งสองคนเอาไว้ได้เลยพอเอามาเปรียบเทียบก็ใช่จริงๆด้วยก็คือสองคน
ไหน
เสื้อดำสองคนเป็นผู้ต้องหา
นี้เนี่ยนะคะ
ท่านผู้ชมเหลียวภาพย้อนกลับมาดูหน้าไว้ให้ดี
นี่ค่ะ
หืม
คนนี้คือผู้ต้องหา
เสื้อดำไม่ใช่จอดำ
อืม
ว่าต่อ
ค่ะ คือนางสาวอรัญญาที่เป็นผู้เสียหายเนี่ยนะคะ ก็เล่าให้ฟังบอกว่าผู้ต้องหาสองคนเนี่ยเอาทรัพย์สินที่เป็นสร้อยคอทองคำกับสร้อยข้อมือของตัวเองรวมประมาณ2.50 บาทเนี่ยค่ะโทรศัพท์มือถือกล้องถ่ายรูปบัตรประชาชนบัตร ATM ซึ่งบัตร ATM เนี่ยมีเงินอยู่ในธนาคารประมาณ 500,000 บาท ทรัพย์สินเนี่ยรวมทั้งหมดประมาณ 750,000 บาท ส่วนอีกคนนึงที่เป็นผู้เสียหายเนี่ยนะคะคือนางสาวโสภิตภูกระเนนเนี่ยค่ะบอกว่าสร้อยคอทองคำ1 สลึงสร้อยข้อมืออีก1 สลึงโทรศัพท์มือถือบัตร ATM 20,000 บาทเหมือนกัน สองคนเล่าให้ฟังบอกเป็นเพื่อนกันมาซื้อของในห้างถูกแก๊งตกทองสองคนนี้แหละค่ะเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาตอนแรกเนี่ยทำทีเข้ามาตีสนิทก่อน
ลุก
โดยสนิทแล้วบอกว่า
กระเป๋าเงินหล่นหายช่วยกันหาหน่อย พอช่วยกันหานี่แหละค่ะก็จะเอามือมาลูบหน้าลูบแขนมีการจูงมือให้เดินออกนอกห้างไปจากนั้นก็ไม่รู้ตัวเลยทำไมปลดทั้งสร้อยคอทองคำสร้อยข้อมือบัตร ATM อะไรให้ทั้งหมดเลยบอกรหัสไปด้วย
ดีฮะ
ผู้ต้องหาทั้งสองคนก็กดเงินสดจนหมดเลย
วันนั้นเนี่ยคงงงนานเลยนะฮะ รู้สึกตัวอีกทีหมดจริงๆ
ค่ะ
ตัว
แล้วก็มาวันนี้
ก็ปรากฏว่าเมื่อวานนี้มาเดินในห้างเจอนะฮะมีพิรุธ แล้วพอมองหน้าให้ชัดๆปุ๊บทำไมหลบหน้าจังใช่เลย
ค่ะ
วิ่งไล่จับกันเองท่านผู้ชมฮะเป็นภาพที่น่าเสียดายรายการไม่สามารถบันทึกภาพการวิ่งไล่จับให้ท่านผู้ชมได้ชมได้
ค่ะ
แต่ว่าในที่สุดเนี่ยตอนที่จับได้เนี่ยโทรศัพท์มือถือของทั้งสองคนเนี่ยนะฮะที่ถูกตกทองไปคือตกมือถือด้วยวันนั้นเนี่ย
เนาะ เนาะ
คือคงจะติดเบ็ดไปเยอะเลยพวงเบ้อเร่อเลยเนี่ยนะฮะ เหยื่อผู้คนร้ายสองคนนี้เอามาใช้ด้วย
ใช่ก็เป็นหลักฐานที่ชัดเจนเลยยอมรับสารภาพบอกว่าเดินทางมาจากปทุมธานีเช่ารถแท็กซี่มาลงหน้าห้างแล้ววันที่ผู้เสียหายไปเจอเขาเนี่ยนะคะก็คือกำลังเตรียมที่จะมาก่อเหตุอีกเนี่ยแหละเผอิญไปเจอกับผู้เสียหายที่เคยตกทองเอาไว้จริงๆพยายามหลบหน้าพยายามจะหลบหนีแล้วแต่ก็เนี่ยแหละค่ะสุดท้ายก็ถูกจับกุมนะคะ
อืม
สองคนนี้นะฮะคือแก๊งตกทองนะท่านผู้ชมฮะ สองคนนี้เมื่อสักครู่ที่สวยๆสองท่านนั่นเป็นผู้เสียหาย
ค่ะ
นี่อันนี้ผู้เสียหายฮะ
ผมไม่รู้ว่าเขาใช้ยาอะไรยังไงมาทานะคะ
นั่นแหละสิฮะคือมันทำไงอ่ะคือดีๆถอดหมดเลยอ่ะ
คงหาไม่เจอ
มันเกิดอะไรขึ้นอ่ะ
ความรู้สึกของเราคือ
ท่านผู้ชมเคยโดนไหม
รู้สึกอะไร
ผมไม่เกือบทีหนึ่ง
เหรอคะ
สมัยเด็กๆไปเดินสนามหลวง
ค่ะ
นะฮะ ซื้อของ
ไม่
มองแปลกๆยายบัตร
ไม่
ตอนเด็กผมมักจะไปซื้อพวกหนังสือหนังหา
อ่า
หรือไม่ก็ไปอุ้มไก่แจ้เขาก็ไปเลี้ยงมีแก๊งพวกนี้เอามาทีแบบนี้เขาจะเป็นขบวนการเลย
ค่ะ อืม
ไม่เล่าต่อแล้วท่านผู้ชมดีกว่าฮะใครเคยโดนตกทองหรือเปล่าช่วยบอกหน่อยมันเกิดอะไรขึ้น
เนาะ
ค่ะ
นะ บางคนบอกว่าไม่มีอะไรหรอกเล่นกับความโลภ
ปะ
อืม
แต่ว่ากรณีอย่างนี้
อย่าพึ่ง
ฮะ
เนี่ยสองสาวที่เป็นเหยื่อเนี่ยเขาไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น
อย่าพึ่ง
เป็นหยังคืออย่าเพิ่ง
นั่นสิคะ
บอกรหัส ATM อีกต่างหาก
อ๋อ ใช่ ค่ะ
แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งเมื่อวานนี้รู้สึกกระแสตอบรับเนี่ยคึกคักเหลือเกินนะท่านผู้ชมว่าที่เรานำเสนอว่าทำไมไม่มีพรรคการเมืองไหน นำเสนอนโยบายในการแก้ปัญหาเด็กแว้น
อ๋อค่ะ
ผมลงไปเนี่ยนะอย่างน้อย 4-5 คนมาพูดจากันเรื่องนี้แล้วก็บอกว่าไม่ได้เป็นปัญหาเฉพาะกทม
คันหยังล่ะเดี๋ยวนี้
มีหลายจังหวัดที่มีปัญหา
อย่าไปเกาคักหลายลูกมันเปื่อยมันบ่งาม
ท่านผู้ชมอาจจะใช้หน้าจอของเราเป็นจุดบอกนะท่านผู้ชมว่า จุดไหนของจังหวัดไหนที่มักจะเป็นจุดรวมตัวของเด็กแว้นแล้วก็มักจะก่อเหตุถนนเส้นใดอย่างไร ถ้าขึ้นหน้าจออย่างนี้แล้วเนี่ยที่มาอะไรของผมก็ทำอะไรบางอย่างนะ ก็ไม่รู้จะทำยังไง
ค่ะ
เพราะบางจุดเนี่ย ท่านผู้ชมเลย
ว่าเขาไปชูสบู่ยัง
ผมอยู่ลงไปมาสาย
น่ะ
ละเอียดยิ่งบอกเยอะ
ค่ะ
ไปไปไป
เขารวมตัวกันตรงไหนรู้ไหมพี่
ตรงไหนคะ
หน้าป้อมตำรวจ
ว้าว เจ็บละ
เอาหมูที่พลาดไปแล้วที่หลุดออกไป สายสวรรค์บอกอย่างนี้เป็นต้น
ค่ะ
ลองดูนะเมื่อคืนไม่มีหรอกนะเพราะไปลองทำงานแล้วมีที
นี่เมื่อเช้าไว้
ไปลูก
ไปตุ่มจุกหา
มา สามสี่คันตรงพระรามสี่นี่เลยค่ะก่อนจะเข้าช่อง
หืม
ตุ่มที่ไปที่เข้า
สามเนี่ย รถมันแรง
ตุ่มใดอะ
แล้วก็ปาดหน้าด้วย
ไปเฮ็ดมัน
ใช่รถ
แสดงว่าแก๊งพลังที่ที่นี่หายไปครับอยู่นะ แสดงว่าเมื่อวานนี้อ่านข่าว